แหม่คุณเป้คะถ้าพูดถึงเรื่องของกิจกรรมดีๆของทางนนทบุรีเนี่ยเขาก็มีจัดกิจกรรมดีๆมากมายเลยใช่ไหมคะคุณเป้
ครับ
ค่ะ
วันนี้ก็รวมมาให้ดูกันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะไปติดตามได้นะคะกิจกรรมดีๆจากทางเทศบาลนครนนทบุรีกันค่ะ
นายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรมตามโครงการอบรมส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุชมรมผู้สูงอายุหมู่ 2 ตลาดขวัญวิทยากรบรรยายให้ความรู้เรื่องการดูแลสุขภาพในช่วงฤดูร้อนสำหรับผู้สูงอายุ ในการจัดอบรมได้มีมาตรการป้องกันโควิด -19 ตามความเหมาะสม นายพงษ์ชัยเกาะหมากรองนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของทางราชการโดยมีผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุมมีระเบียบวาระที่สำคัญการพิจารณาข้อมูลประกอบการประเมินศูนย์ข้อมูลข่าวสารของราชการโดดเด่นประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2566 ตามเกณฑ์การประเมินศูนย์ข้อมูลข่าวสารของราชการโดดเด่นก่อนพิจารณาจัดส่งให้สำนักงานคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของราชการต่อไป นางสาวพิมพันธ์ธนเดชากุลรองนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมพัฒนาความสะอาดส้วมสาธารณะณลานกิจกรรมสวนมกุฎโรมยสรานโดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาความสะอาด 200 คนกิจกรรมในครั้งนี้มีทั้งการทำความสะอาดส้วมสาธารณะร่วมรณรงค์ส้วมสาธารณะปลอดภัยโดยมีพื้นที่ดำเนินการอาทิตลาดใต้ทางด่วนงามวงวานตลาดสดสมบูรณ์ทรัพย์ริมเขื่อนท่าน้ำนนทบุรีและอุทยานมกุฎโรมยสรานเป็นต้น สำนักการช่างงานสวนสาธารณะดำเนินการตัดแต่งต้นไม้ริมถนนนนทบุรี1พื้นที่ต่อเนื่องเพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์เขตเทศบาลนครนนทบุรีให้สวยงามเป็นระเบียบ โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 38 นครสวรรค์เกมระหว่างวันที่ 21 มีนาคมถึง 4 เมษายน 2566 ณ จังหวัดนครสวรรค์ซึ่งโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 สามารถคว้าได้ 4 เหรียญทอง 8 เหรียญเงิน 4 เหรียญทองแดงศูนย์อปพรเทศบาลนครนนทบุรีรับสมัครบุคคลทั่วไปเข้ารับการฝึกอบรมอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนผู้สนใจสามารถสมัครสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแยกสนามบินน้ำโทรศัพท์ 025890506 ตั้งแต่บัดนี้จนถึง 30 เมษายน 2566 ในวันและเวลาราชการ
นี่ก็เป็นข่าวสารจากเทศบาลนครนนทบุรีครับ
ค่ะ